ทิสังฆสมโนจิตวามุนิโน ตันเตจะสาภวตุ
ตอนนี้นะคะก็ได้ทำบุญนะคะแห่งหมู่บ้านหนองขามอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมแห่งนี้นะ
คันธมุตรังอิวกาภินิยา
ตอนนี้ก็ได้เตรียมนะคะใส่บาตรนะคะ
นิจาย
เพื่อจะนำ
ตุทวัจนังชนกายมัจเจ
ข้าวปลาอาหารนะคะ ไปถวาย พระภิกษุสงฆ์นะคะตอนนี้นะคะ
สันเต นะโส
ก็ได้เกี่ยวกับการทำบุญนะคะ
มวิธินาจิตวามุนินโท
ใส่บาตรกันนะคะตอนนี้นะคะ
ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลังกัง สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาภิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวา ภวตุเตชยมังคลังกัง
ตอนนี้นะคะชาวบ้านก็ร่วมอกร่วมใจกันนะคะ
โตปตันตมุจ
ในการทำบุญในครั้งนี้นะคะ
ตังวิพุตังม
นี่นะคะอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ
หิติง โอเต
ตอนนี้นะคะ
นะเต ระพุทธเกนะธรรมปยันโต
ถือกล้องด้วย
ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลังกังโลกาหะเทติพุทธเกนะสุราตาตังพระมังวิสุทธิจุติมิติปกาภิธานัง ญาณากาเดนวิธินาจิตวามุนิโน ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลังกังเอตาปิพุทธชยมังคลาอาคาคาทา โยวาจโนตินาติเนสารเตมะตันเน อิทวานาเนกวิวิธานิจุปัตวานิโมกังสุขังอธิคมยนโรสปัญโย สัพเพพุทธาปลาปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อะระหันตานันจะเตเชนะ รักปันธามิสัพพะโสภวตุสัพพมังคลัง โสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังอาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต
ตอนนี้ก็ใส่บาตรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ภ วตุสัพพมังคลัง
เดี๋ยวก็จะถวายพระสงฆ์นะคะ
รักขันตุสัพพเทวตา สัพพ สังฆานุภาเวนะสัทธาโสทิ ภวันตุเต
สาธุนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครูชุติมาพร ชาแนล เพื่อเป็นกำลังแรงใจด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้นะคะ ผู้นำของเราก็ได้ใส่บาตรอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ นี่นะคะ ผู้นำท้องถิ่นนะคะ ตอนนี้กำลังใส่บาตรอยู่นะคะ นี่นะคะ ว่า นะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะนำข้าวปลาอาหารนะคะ ไปถวายนะคะ นี่นะคะ นะคะกำลังจะนำของนะคะ จัดเตรียมนะคะ นี่นะคะ
เอาหน้าโต๊ะมาหนึ่งโต๊ะครับ หน้าโต๊ะมาหนึ่งโต๊ะ แล้วก็ มาตั้งที่หน้าพระคุณเจ้า แล้วเก็อี้มา3ตัวนะครับ อาจจะนั่งล้อมวง
นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีนะคะ คลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์
เอาหน้าโต๊ะมาหนึ่งตัวนะครับ
ให้ครูชุติมาพร ชาแนล เพื่อเป็นกำลังแรงใจด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะสวัสดีค่ะ
เก้าอี้ 3 ตัว
ขอบคุณค่ะนะคะ นี่นะคะ ขอบคุณนะคะ